เป็นนักศึกษาอยากเทรดไม่มีเงินทุนต้องทำอย่างไร อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องมีนะครับก็คือความรู้นะครับ ความรู้นะครับหาได้จากที่ไหน หาได้จากทุกที่เลยนะครับ ให้เราดูก่อนนะว่าคนสอนนะครับผมประสบความสำเร็จมากแค่ไหนนะครับ ดูผลลัพธ์ของอาจารย์นะครับที่สอน แล้วก็อันที่สองครับเราจะต้องมีประสบการณ์ ก็เราต้องเข้ามาในตลาด แล้วก็มาเรียนรู้กับตลาดจริงๆ เหมือนเราเรียนในมหาลัยใช่ปะมันก็ยังต้องมีการฝึกงาน ในการเทรดก็เช่นเดียวกัน เราไม่สามารถเรียนเทรดได้ใน2-3 อาทิตย์นะครับ แล้วก็เทรดได้กำไรเลย แต่ว่าเราจะต้องเรียนนะครับผม แล้วก็ซ้อมนะครับผม แล้วก็ฝึกฝน แล้วก็อยู่ในตลาดจริงๆนะครับผม จนเราสามารถทำกำไรได้นะครับผมอย่างต่อเนื่อง อันที่3ครับผมก็คือเราต้องมีผู้สอนนะครับผม หรือว่ามีคนที่จับมือทำเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าเทรดโดยที่ลองผิดลองถูก เพราะว่ามันเสียเวลามากๆนะครับ คุณไม่ต้องมาเสียเวลาแบบผม ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบอาจารย์เต้ย แต่ว่าถ้าเรามีผู้ดูแลที่เก่ง เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ไวมากๆนะครับ เหมือนทีมโค้ชหลายๆคนนะครับที่ประสบความสำเร็จ และอันสุดท้ายครับก็คือเราต้องมีสถิติครับ หลังจากที่เราฝึกฝนแล้วนะครับผมเข้ามาในตลาดจริงๆ เราต้องมีสถิติที่เราจะมั่นใจได้แล้วนะว่าเราเทรดเราจะได้กำไรนะครับอย่างต่อเนื่อง แล้วก็พอผ่านการ qualify สถิติแล้ว มีสถิติที่ดีนะครับสถิติที่ชัดเจนนะว่าเราได้กำไรอย่างต่อเนื่อง ไม่มีการขาดทุนนะครับอย่างหนัก เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ถ้าเรามี4สิ่งนี้แล้ว สุดท้ายครับเราไม่มีเงินทุน เราสามารถไปสมัครสอบกองทุนได้ ก็จะมีกองทุนหลายๆกองมากๆ ที่พร้อมที่จะให้เราไป qualify นะครับผม แล้วก็ได้ไปเทรดนะครับในกองทุนนะครับ ไม่ต้องมีเงินทุนที่สูงมากๆนะครับ สมมติเรามีเงินสัก 20,000 นะครับ เราสามารถเทรดในกองทุนนะครับที่มีมูลค่ามากกว่า 200,000 ดอลลาร์สหรัฐได้ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่น้องๆก็สามารถเข้ามาเทรดได้นะครับ โดยที่น้องๆไม่ต้องมีเงินทุนมากมายเลยนะครับผมน้องๆก็จะสามารถยึดเอาอาชีพเทรดเดอร์เป็นอาชีพหลัก แล้วก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้นะครับได้อย่างยั่งยืนนะครับ